มาดามฟินสีแดง มันยังไม่แกะนะสิ เดี๋ยวพี่ฟ้าเดี๋ยวพี่ฟ้ารู้ว่าขโมย เห็นแล้วเมื่อคืน รอเอฟอู้จริงเหรอ เราไม่อยู่ไงเขาก็เลยแพลวๆเม้นกันดีๆคืออะไรอ่ะ แล้วใครเม้นไม่ดีอ่ะ ใครเม้นไม่ดี ใคร
เอา มงกุฎมาก็ได้เดี๋ยวถือลงไปก่อน ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่
เสื้อนี้ได้ไหมไม่โป๊เลยเนาะ
ไม่ รับสุข
เราแซ่บบ้าง
ไหน
แต่ใจ
คืออะไร
ไม่บอก
ไม่โป๊
ไม่โต
รบกวนคืนสบง
แต่
แล้วก็
โอบราเราแปะโอบรา
ที่ชาร์จโอเค
เราจะไปกันแล้วทุกคน
เอาของลงไปเลยใช่ไหมพี่เต๋า
เอาลงมาเลยค่ะ
ที่ชาร์จ
หรือจะติดเสื้อคลุมก็เนี่ยเอาเสื้อคลุมตัวนี้ไป
ใช่แล้วเสื้อคลุม มิสแกรนไป ใช่กระเป๋าสารหนูอยู่ไหนก่อน กระเป๋าหนูอยู่ไหน ไปดูวะ กระเป๋าสาร
อ๋อว่าทำไมข้อความค้าง
อุ้ยคนดูสองหมื่นเลยเหรอแรงมาก ทำไมอะตอนฉันไลฟ์ยังแค่หมื่นกว่าเอง
แล้วก๋วยเตี๋ยวใส่
ชาร์จแล้วก็
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีแล้ว
กระเป๋าดำ
ก๋วยเตี๋ยวใส่ชุดใส่ชุดเดิมเหรอ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวนี่ไง
โอเค
ลองต้องไปใส่ลองเลือก
อิงฟ้าใส่ชุดไหน
ก๋วยเตี๋ยวหนูใส่ชุดนี้ก็ได้
สีเขียวอ่ะ
ใช่
เป็นผักชี
ใช่เป็นผักชีกับเป็นน้ำซุป
เอารองเอารองเท้าติดด้วย
ได้
เอารองเท้านี้ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
หรือว่าต้องส้นสูงเหรอ
พี่จะต้องเอา
ได้แหละเรา เราได้ อิงเอาไปหน่อยเผื่อแบบมันได้อยู่
ได้ รองเท้าหนูก็เอาอันนี้ไป ใส่พวกนี้ไป
จ้ะ
ไม่ได้เอาใช้นิดนะเอาแบบ
ว่าให้ กระเป๋าสาร บูลลี่เหรอ
อย่ามาบูลลี่นะ
บูลลี่เหรอ
ต้องดูดิ ด้อมอื่นเขาซื้อชาแนลซื้ออะไรกันเนาะ
เมื่อวานมีคนซื้อออดี้ให้หนูด้วย
อ๋อนี่คืออะไรบ้าง
รถ
อุ้ย
หนูอยากได้เขาก็ซื้อให้ เอาเอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวพี่พี่ต้องเอาอะไรไปบ้าง โอเค รองเท้า เสื้อคลุม เสื้อคลุม
ค่อนข้างที่จะของเยอะนิดนึง
ค่อนข้างที่จะเต็มนะ
กระเป๋ามันอยู่ข้างล่างอ่ะ มันอยู่ในรถ
รองเท้า เสื้อคลุม แล้วก็ชุด ชุดนี่มัน มันแขวนไปไม่ได้เนอะ ต้องไปอย่างนี้ ไป
บ๊ายบาย
เอาไว้นี่แหละ ทิ้งไว้นี่แหละ ไลฟ์อะ
โอเคบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันตอนเย็น
เฮ้ย ชิบหายแล้ว อ๋ออยู่ในนี้โอเค
มีงานเพิ่ม
ฮะ
เยอะมากชาลอตอยู่ปะ
อยู่เนี่ย
อ๋อมองไม่เห็น
ตายแล้ว
อันนี้นะคะ ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงได้ไหมล่ะ ชีวิตต้องสู้ เฮ้ย ต้องเอามงไปด้วยเหรอ
แม่น แต่ออกไปแล้วอ่ะ
มันมีมงพี่ยังไม่ได้เอาไป พี่ฝากหน่อยได้ปะ
อิงฟ้ามี โอ้โหให้นอนตื่นสายนอนอิงฟ้ามีคอเสร็จที่เพิ่ม
อ่ะ
ที่เต่าให้เมื่อกี้
เมื่อกี้พี่เต๋ามาให้
แล้วก็คอลลาเจนเวเน่สีม่วงเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่คอลลาเจนไฟเบอร์แบบเยลลี่ เดี๋ยวส่งดีให้
ได้
เยอะมากเลยตอนนี้ สองคนอ่ะ อีตัว
เออ
แบรนด์สีดำอะขายไปแล้วปะ
หนูปิดประตูดีกว่า ปิดประตูดีกว่า
แต่ลงที่สิบหกจำได้ใช่ปะ จำได้
ขอบคุณครับ
ตีมดำตีมแพง
จริงๆชุดเหมือนเราต้องสลับกันเนอะชาเนาะ พี่มีความรู้สึกแบบนั้น ไปด้วย ฉันอยากให้รู้ว่าฉันหอบของเยอะขนาดไหน ฉันยังพกพวกเธอไปด้วยเลยเนี่ย จริง มือจะหักอยู่แล้ว กระเป๋าหนักมาก เดี๋ยวต้องลงไลฟ์ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ฟ้าจะต้องถ่าย challenge ของ มาดามฟิน คลิปเต้น คลิปสอนเต้น รอดูด้วย เดี๋ยวจะลงละ ใกล้ละ
เป็นเกียรติมากที่ถึงวงใหญ่เนี่ย แล้วหนูเหมือนอะไร หนูเหมือนคนขับรถพี่ ฟ้า
วันนี้ให้หล่อหนึ่งวัน วันนี้ขอเป็นสาวสวยสาวแซ่บ อ่านะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวพี่ฟ้าเอาของไปเก็บก่อน
หนูน่าจะต้องรอเอ่อถ่าย
ก็นะคะ พี่เต๋า โอ้ my god โอเค ก็ ชุด ทุกคนเดี๋ยวพี่ฟ้าลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่ ขอถ่าย challenge แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมา